สุขสำบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล ครับ ตอนนี้เขากำลังลงเขาปักครับพี่น้องก็เลยลงนะมาจากจุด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 ลงเวลาประมาณกิโลหนึ่งหรอครับ ตอนนี้เขาก็ใส่ เกียร์หนึ่งลงนะครับ ฝนก็ตกครับต้องระมัดระวังครับพี่น้อง ต้องระมัดระวังครับคอยลงไปเรื่อยๆครับ พอดีมีรถพ่วงคันหนึ่ง ตอนหน้าครับพระเจ้าคอยลงคือกันลักษณะเดียวกัน ตอนนี้ผมกับ ลงเกียร์หนึ่งเนาะ เพราะเกียร์ผมมันเร็วกว่าเพิ่น กำลัง ว่าสิแซงเพิ่นล่ะครับพี่น้อง ทางกับว่าค่อยกว้างครับ รักษาความเร็วไว้ครับพี่น้อง รอบเครื่องมันตีกันสูงเกิน ก็คอยลงไปเรื่อยๆอย่างที่นะครับ ความยาวประมาณหกกิโลนะ ก็ต้องคอยลงครับ เต็มพิกัดครับพี่น้อง สี่สิบหกตันแปดร้อยครับ คือตอนนี้ลูกว่าท่านได้พ้นครับ ร้อยลูกพ้นยังไงที่เขาใส่ <laughs> ฝนตกครับไม่ค่อยเห็นบัดนี้ ต้องคอยระมัดระวัง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตาม กับชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล ในเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเรื่อยๆครับ อ่าอีกสี่กิโลครับ ลงมาได้ประมาณสองกิโลแล้วครับ ความยาวประมาณหกกิโล แล้วก็ต้องคอยลงครับ รถไม่แท้ๆเขาเจ้าก็ยังคอยครับ เสียงเบรกเขาเจ้า ถนนมัน มื่นครับพี่น้อง ขาชมเนาะผมก็ลงเกียร์หนึ่งมาตั้งแต่จุดลงเวลาครับ ครับพี่น้องเมืองนะเป็น เป็นเส้นทางที่ เขาเจ้า พัฒนาใหม่ก็ถือว่า ดีครับ เขาเจ้ามีช็อคเบรกมีหยังเบรกก็ดีไปครับ เขาก็ ค่อยๆลงครับ เป็นหมอฉุกเฉินป่ะครับ ค่อยๆลงนะ ภาพก็สิอาจประมาณนี้นะพี่น้อง อยากให้พี่น้อง เบิ่งแชร์ประสบการณ์ไปครับ เพราะว่าสิเป็นรถน้อยรถใหญ่ก็ระมัดระวังกันครับ เขาลงเขาเนาะ ผมก็ไปเกียร์หนึ่งครับ รอบเกียร์หนึ่งผมก็ถือว่า ว่าเร็วแน่อยู่ เป็นหกเกียร์เนาะครับ พระเจ้าใส่ช็อคเบรกครับ เพิ่นไม่ไม่เพิ่นก็ค่อยลงคือกันครับ เขาปักอำเภอปักธงชัยเขาเอิ้น เขาก็คอยระมัดระวังลงไปครับ ว่ารถเขาหนักเนาะ ฝนก็ตกครับ โอ้ทางจะนี่คือหลุมขี้ไร ภาพสั้นขออภัยนิดหน่อยนะครับ อันเขาก็ต้องพยายามประคับประคองเบรกไว้น้ำพี่น้อง เพราะว่า เดี๋ยวเบรกจะฮ้อนเกินครับ ฟังคุณเขาเจ้าว่าขึ้นมาเหยียบขึ้นมาแบบ ตัวน้ำตับใหม่กันครับพี่น้อง ถ้าเราลงเกียร์สูงนี่ เบรกมันจะฮ้อนครับถนนก็แฮงมื่น เขามาเบรกกระทันหันนี่มันสิลื่นครับ โอ้ ไฟพญานี่มันส่องอักส่องเนี่ยเนี่ย เอ้ยสปอตไลท์หน้ารถนี่ มันยังคือพากันติดคักติดแน่แต่ครับ อ่าคันติดไว้น้ำไฟสูงผมก็บ่ว่าดอก นี่ติดไว้น้ำไฟต่ำนี่แหมมันเหลี่ยมตา บ่แม่นว่า บ่ดีนะครับดีอยู่แกล้งอยู่ แต่มันก็เหลี่ยมตาโพด อยู่น้ำไฟสูงแม่นอยู่ นี่ ถ้าไฟหน้ารถก็ถือว่า มันก็ให้ว่าจั่งใดล่ะอืม ก็เหลี่ยมแต่ไฟตาซื่อๆก็เหลี่ยมพอแรงอะ จากปลอดภัยของตัวผู้เพิ่นติดเองก็แม่นอยู่พี่น้อง แต่ลางเที่ยมันไปแหย่ตาคนสวนทางนี่เป็นอันตรายต่อคนสวนทางเนี่ยผมบอกตรงๆซะ อันตรายอีหลี <laughs> ทางเที่ยนี่โอ้ยส่องมานี่ จะได้ว่าเล็งเอาเลยถนนนี่ มันบ่เห็นถนนเฮาไปแล้วสวนทางกันมา เพิ่นเห็นชัดอยู่แล้วเฮาบ่เห็นเนาะ บ่แม่นว่าผมบ่ติดเนาะผมก็ติดครับแต่ ผมติดไว้ไฟสูง อ่า ไฟสูงเฮาก็ ติดไว้ไฟสูงเฮาก็สำบาย อ่าบรรยากาศยามมื้อคืนเนาะ ตอนนี้ก็คือผมบ่ทันได้ฮอดอุโมงค์ดอก นี่ก็คือลงลงไปเรื่อยๆอยู่ลงมอไปอยู่ ตอนนี้เบิ่งกันยาวๆเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็อย่าฟ้าวเบื่อเด้อครับ มีหยังก็สิเว้าสู่ฟังไปเรื่อยๆนี่ล่ะครับ ไปเป็นหมู่กันนำทางไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าหมอนี่ลงมานี่ประมาณหกกิโลครับ หกกิโลเมตร แต่เสียงเครื่องรถผมก็ยังดังวือๆเลย มันก็คอยลงเกียร์หนึ่งอยู่จั่งซี้ล่ะครับผมก็ลงเกียร์หนึ่งเรื่อยๆ ก็บ่ได้ฟ้าวครับอ่าก็ ผู้เพิ่นฟ้าวก็ปล่อยเพิ่นไปก่อนก็บ่ได้ว่าครับ หนึ่งเราก็ save รถเรานำ สองเราก็คอยระมัดระวังครับเพื่อความปลอดภัยครับ เพื่อความปลอดภัยฟังพุ่นกะขาขึ้นขากลับ โคราชกะ เขาเจ้าเฮ็ดถนนนะครับอ่า พี่น้องเดินทางกะระมัดระวังเนาะ ตอนนี้ก็ฝนตกน้ำก็ไหล ก็ค่อยครับเพราะว่า ไปริมบ่ค่อยได้ครับเดี๋ยว นั่น ทางมันแบบ เอียงๆแหน่ ฝนมาตกดีแต่ครับ ก็คอยลงไปเรื่อยๆครับ ด้วยความระมัดระวังครับ แล้วก็เซฟเบรกเขาไปน้ำช่วงจังหวะ บ่เริ่มปานใดเขากะบ่ซันปานใดเขาก็คอยปล่อยมันไหลไปเพื่อ เพื่อลดเครื่องลดเบรกครับอ่าเพื่อให้เบรกมันมันเบาลงเนาะมันเบาลง เครื่องเขาก็ถือว่าทำงานหนักครับพี่น้อง เครื่องนี้ทำงานหนักเลยครับเพราะว่า มันลงเนาะขาลงเนาะ ก็ต้องคอยพระเจ้าก็ค้านไปเรื่อยครับอืม เขาก็ต้องคอยคอยค้านไปเรื่อยๆ ฝนเนี่ยก็ต้องห่วงเลยพี่น้องแห้งแห้ง งวดฉุกเฉินที่สองแล้วมั้ง มันแห้ง น่าจะแม่นพี่น้อง เบรกผมก็ค่อยๆเลียลงครับ ผมต้องไปเฮ็ดหนึ่งช็อปเบรก ต้องไปเฮ็ดล่ะครับ ช็อปเบรกคือ คือ สวิตช์ ปิดท่อไอเสีย เขาเอิ้นช็อปเบรกช็อปเบรกคืออุดท่อไอเสียไว้ให้มัน drop เครื่องลงครับ สมมุตินี่รถใหม่ๆมีหมดแต่ของผมก็มีอยู่แต่ผมบ่ได้ต่อ เราสองเบรกหาง เบรกหางคือเบรกเบรกคล้ายๆเทรลเลอร์ครับเบรกเฉพาะลูกเป็นมือดึงคล้ายๆเบรกมือนี่แหละ อีกเบรกหนึ่ง อ่าเวลาเขาลงเขาสิซอย ดึงลูกแน่เหยียบเบรกแน่สลับกันไปครับ เพื่อป้องกัน ความร้อนของ ของเบรกรวมอ่า ว่าไงนะป้องกันความร้อนของเบรกรวม ถ้าเราใส่แต่เบรกรวมนี่ถ้ามันร้อนนี่มันสิร้อนทั้งแม่ทั้งลูก ครับค่อยๆลงหกกิโลนะพี่น้อง ขากลับมาเขาก็สิได้เรียนกันมาคือเก่าครับ เพราะว่า มีอยู่สามเที่ยวครับ <laughs> ขอยาวๆจักหน่อยนะครับพี่น้องคลิปนี้ เกียร์หนึ่งมา หก ห้าหกกิโลแล้วครับ เพื่อความปลอดภัย ต้องระมัดระวังครับ ถ้าเราลงเกียร์สอง ความร้อนของเอ่อความร้อนของเบรกเขาก็สิเพิ่มขึ้นอีกอีกเท่าหนึ่งครับเพราะว่า แฮงลงเร็วแฮงแต่ความร้อนเพิ่มเร็วครับเพราะว่า เขาต้องใส่เบรกหนักเออ ถ้าเขาลงเกียร์หนึ่งเขาก็ค่อยคลานลงเพราะว่า เบรก ไอ้เครื่อง จะดึงเบรก บ่แม่นว่าดึงเบรกหรอกพี่น้องคือเครื่องอ่ะมันจะ ลากรอบของไว้อ่า มันสิดึงรอบของไว้เกียร์ต่ำ สังเกตรถพี่น้อง เขาเจ้าบอกว่า ใช้เกียร์ต่ำ ทฤษฎีนี้ใช้ได้ทั้ง แทบสีสุรถเลยครับแม้กระทั่งออโต้ อ่า ทฤษฎีเกียร์ต่ำนี่ มันสิมี เกียร์เกียร์ออโต้ก็สิรถออโต้ก็สิมีพวกเกียร์ต่ำก็มีครับเป็นเกียร์ ต่ำจากเกียร์ เกียร์ดีมา อ่ามันสิมี แอล สอง แอล หนึ่ง หรือหรือบางคันก็ แอล สาม แอล สอง แอล หนึ่ง ประมาณนี้ครับ เขาก็ อยากเลือกใส่ได้เนาะเออ อย่าว่าบ่มีเด้อพี่น้องเออมีครับ มีทุกคัน มันสิ save เขาบ่ต้องใส่เบรกนะครับถ้าเป็นรถเก๋งรถกระบะที่เป็นเกียร์ออโต้นี่ ผู้ลางคนใส่บ่ทันได้เป็นก็มีครับเออ จังขึ้นเขาผู้ลางคนก็ดึกแต่ดีอย่างเดียวเลยมันก็ หาเกียร์มันก็ใส่รอบเครื่องหนักครับเออแต่คันเราใส่ต่ำลงมาอีก อ่ามันก็เบาเครื่องออกโตก็ออกง่าย ครับค่อยๆไปเรื่อยๆรถบรรทุกคือกันครับพี่น้องทุกมื้อนี้นี่ รถใหม่ๆนี่ มีเทคโนโลยีขึ้นมาแบบ ดีๆหลายๆเลยครับ ช็อปเบรก เบรกหางเบรกหัว สารพัดครับ ถ้าเกียร์ออโต้รถ บรรทุกซุมื้อนี้ก็ยังมีครับพี่น้อง <laughs> แบบบ่มีคันเกียร์แบบปุ่มกดเลยก็มีเนาะ โอ้คลิปนี้ยาวคักอยู่ที่พี่น้อง <laughs> อธิบายสู่ฟังเว้าสู่กันฟังครับผมก็บ่ได้เก่งดอกครับผมก็ค่อยไปค่อยมาค่อย ระมัดระวังครับ ครับฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อ ว่า เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆครับ <laughs> ครีเอเตอร์มือใหม่ <laughs> เนี่ยจังหวะนี้ก็เนี่ยครับมันดัน ลูกดันลงมาเลย มันก็กระชากเครื่องขึ้นรอบ เขาก็แตะเบรกซอยนี่ ว่าไงเขาฟัง เขาฟังเสียงเครื่องเอา อ่า แต่รถใหม่ๆเขาเจ้าก็ฟังเมืองรอบเครื่อง จังว่าผมมันก็รถเก่าแนวผมก็ ผมก็ ฟังเสียงเครื่องเอาครับอ่า รอบเครื่องขึ้นสีแห้งๆผมก็ แต่แต่เบรกไปซอยนี่ ใกล้ใกล้ใกล้วิทย์โซนอันตรายแล้วพี่น้อง เขาเจ้าว่าฮอดกำแพง ผมก็เรียนบ่ค่อยได้เรียนปานใดครับงาน ส่วนมากคันมาจากสารคามผมก็ลง บุรีรัมย์โนนดินแดงเนาะสระแก้วเนาะ อันนี้ผมใส่ของอยู่โคราชผมก็ต้องมาทางนี้ครับ เขาต้องระมัดระวังเอาครับ ฝนตกครับพี่น้อง ถนนนี่ ถือว่าคูณสองเลยครับ หมื่น หมื่นมาก เขาเจ้ารถใหม่ๆขนาดวอลโว่สี่ร้อยสี่สิบแรงเขาเจ้าก็ยัง คอยครับพี่น้อง ก็ซอยคอยสุดพ้นครับ นี่สามหก อันนี้วิกเตอร์ พ่วงเขาเจ้าก็คอยไป โอ้เบียดไปแล้ว โอ้ โอ้ ร่องรอยอารยธรรม อันตรายครับพี่น้อง โอ้ หัวลาดไปยังนี่คือเบียดไปเนี่ย เบียดกันเป็นแถว อันตรายครับ เราก็ต้องระมัดระวังไปก่อน ผมก็ไปประมาณนี้แหละเกียร์หนึ่ง แต่ก่อนเขาบ่มั่นใจ เออ เขาก็ต้องคอยไปเรื่อยๆ ฝั่งขวามือนี่ คอยพังเมิดเนี่ยล้าวนี่พังลงหมดเลยครับพี่น้อง ขาดลงหมดละ เราต้องระมัดระวัง เพื่อความปลอดภัยนะครับ โอ้ไม่หยังดอกผมยันเบรกมันฮ้อน แต่อากาศจังซี่ก็มีโอกาสฮ้อนคือกันครับพี่น้องเพราะว่า ถึงอากาศฝนตกจังซี่มันก็โอกาสลื่นหลาย อ่าโอกาสลื่นครับ มื่นล่ะว่าง่ายซะ <laughs> เออ โอกาสมื่นหลายครับมื่นหลาย ล่ะ อ่ะเห็นทางจางปังแล้วพี่น้อง แต่ก็ตรงนี้ก็ถือว่าสันอยู่เด้ครับพี่น้อง นั่นเกียร์สองผมใส่ยากยาก เขาเจ้าก็ยิงยิงเบรกชอบเบรกจึบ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 มาอยู่ โอ้เสียงกับเสียงแล้วเอาทางแคบแคบเลย โอ้คือเบียดไปคักแท้ โอ้ทางมันเป็นไรทางอ่ะดิ ผมต้องออก ผมต้องออกเลนนี่แล้วเพราะว่า เป็นไรทาง เนี่ยสันอยู่เลยพี่น้องอย่าว่าบ่สันเลย สันอยู่เขาเจ้าก็โอ้ ลงไปครับลงไปเนี่ย ความปลอดภัยผมก็ผมประมาณเกียร์สอง เขาเจ้ายังค้านเนาะ คนจุดนี้ไปก็ถือว่า โอเคแล้วครับพี่น้อง เนี่ยเกียร์สองผมเบรกแทบสิ สิบ่ค่อยอยากนั่นปานใดเนาะมัน เขาใส่เกียร์เนี่ยขึ้นมาเกียร์สามแล้วครับ ว่าถนนมันลื่นผม ปลอดภัยไว้ก่อนนะ จ้ะ อ่า แล้วก็ ลงมาโดยสวัสดิภาพแล้วครับพี่น้อง เนี่ยเบรกก็อยู่เลยเกียร์สาม เบรกแบบ ใส่ใส่เบรกหนักอ่ะ อ่า เกียร์สี่ไหลเลย <laughs> ไทยเนี่ยรถของผมมันเป็นสองเพลา เออมันก็ มันก็ถือว่าซอยดึงไว้หลายอยู่ครับสองเพลากับเพลาเดียว ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนล ในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมมีคลิปต่อไปเรื่อยๆครับคลิปนี้ก็สุขสำบายดีสุขหูสุขคนครับสวัสดีครับ